Socialcam ไม่มีอะไรมากนะฮะวันนี้จะมาทายผลฟุตบอลกันจุบุจุบุอีอีคคึกคึกตุ้ยนะฮะผมก็สวัสดีทุกคนนะวันนี้นะฮะไม่มีอะไรมากจริงๆนะผมก็คือจะ มาทำนายผลฟุตบอลเล่นๆดูนะฮะว่า จะตรงไหมนะคะนะคะทุยครับสิเออนะผมเออไม่ใช่ตุ๊ด <laughs> แล้ววันนี้ก็จะมาทายผลฟุตบอลเล่นนะผมว่า ผมคิดไว้ว่าอย่างหนึ่งนะผมว่าตอนนี้ผมคิดไว้ว่าปีนี้ฝรั่งเศสต้องได้แชมป์แน่นอน <laughs> โอ้ยตุ๋ยสัตว์คิดไปเองหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะฮะแต่คือผมจะเล่า เล่าเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วกันที่ผมไปเจอตุ๊กตาหมีฝรั่งเศสตัวนี้มานะผมคือตอนที่ผมทำงานอยู่ที่บิ๊กซีนะฮะ แล้วคราวนี้สินค้าตัวบิ๊กซีเป็นตุ๊กตาหมีที่ผมถืออยู่เนี่ยนะตัวเนี้ยนะฮะมันมีสั่งมาเข้าแปดประเทศนะผมซึ่งหนึ่งในนั้นมีฝรั่งเศสนะฮะและทั้งหมดสินค้าทั้งสต็อกเป็นพันนะพันกว่าตัวขายหมดภายในอาทิตย์เศษเองนะฮะถือว่าขายดีมากนะฮะแล้วคราวนี้ตอนนั้นผมยังไม่ได้คิดว่าผมจะซื้อไงผมไม่ได้เจตนาว่าเฮ้ยเฮ้ยจะเชียร์บอลประเทศนี้นะแต่ผมเป็นคนไม่ค่อยดูฟุตบอลเท่าไหร่นะฮะแต่คือ วันนั้นนะฮะรื้อของไปรื้อของมาปรากฏว่าไปเจอไอ้ตุ๊กตาหมีตัวนี้นะฮะซึ่งมันเขียนว่าแฟรงค์นะฮะหรือฝรั่งเศสของเรานั่นเองนะฮะคือผมคิดไว้ว่าเฮ้ยมันน่ารักอะมองแล้วคือแบบเฮ้ยถูกชะตาทั้งที่เราไม่เป็นคนไม่ค่อยได้เชียร์ฟุตบอลไม่ค่อยได้เล่นฟุตบอลน่ะนะฮะแต่ผมก็หยิบตัวนี้มันขึ้นมาแล้วผมก็เดินไปจ่ายตังค์แล้วฮะแล้วก็มาห้อยกับกระเป๋าห้อยไม่ใช่กับกระเป๋าสิห้อยกับพวงกุญแจนะฮะแล้วก็ห้อยกับกระเป๋าอีกทีหนึ่งกุญแจมอเตอร์ไซค์ผมเองนะฮะตอนนี้แล้วผมก็จะห้อยติดตัวไว้ตลอดนะฮะแต่เมื่อเมื่อคืนนะผมวันที่สามสิบเอ็ดนะฮะมิถุนายนฝรั่งเศสเตะกับประเทศ อะไรนะอะไร ชีเชียชีเชียอะไรสักอย่างเนี่ยเออในไนจีเรียนะผมประเทศไนจีเรียนะฮะปรากฏว่าฝรั่งเศสชนะ สองศูนย์ เป้าแตกแวกนะฮะคือแบบเฮ้ยเราตกใจเฮ้ย นี่ประเทศกูชนะเหรอเนี่ยไอตัวที่กูห้อยอยู่เนี่ยมันชนะเหรอเนี่ยฝรั่งเศสเมื่อคืนอ่ะเฮ้ยหรือว่ามันจะได้แชมป์มา ไอสัตว์เฟอร์เจอร์นะฮะก็คือผมมีความรู้สึกว่าปีเนี้ยมันเป็นลานอย่างเงี้ยเรามาเจออย่างเงี้ยรู้สึกว่า ฝรั่งเศสอาจจะได้แชมป์แน่นอนนะฮะคือผมเป็นคนที่แบบ มันจะมีอะไรแบบประหลาดประหลาดเข้ามาในมาในตัวตลอดผมอาจจะพูดได้ไม่หมดเพราะว่าผมอาจจะแบบยังงงๆอยู่กับตัวเองนะฮะเออแต่ผมคิดไว้ในใจแล้วว่านะฮะปีนี้ฝรั่งเศสจะต้องชนะแน่นอนนะฮะเออนะฮะคือ ไม่รู้ว่าผมมั่นใจอ่ะนะผมผมรู้สึกว่าผมชอบนะฮะแต่ถ้าใครคิดจะแบบเชียร์นะฮะหรือว่าจะเล่นการพนันนะฮะอย่าไปเล่นนะผมอย่าไปแทงบอลเลยมันไม่ดีนะฮะแต่ถ้าแทงแล้วก็ขอแทงฝรั่งเศสเถอะ <laughs> ถุยนะเออนะก็อย่าไปเล่นไม่ดีนะฮะก็อยากจะบอกว่า คือผม จะพูดยังไงดีคือวันนี้วันเป็นผมขอทำนายผลฟุตบอลเลยนะฮะว่าว่าปีนี้ฝรั่งเศสต้องได้แชมป์แน่นอนวันนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะฮะผมผมขอทำนายไว้วันนี้นะฮะถ้า ชนะนะผมก็คือ ก็คือที่อะไรเดี๋ยวก็ก็ชนะแหละ <laughs> ไม่มีอะไรนะชนะแต่ถ้ามึงแพ้นะฮะกูจะเอามึงลงถังขยะแน่นอนนะฮะถือว่ามึงมาผิดที่ผิดเวลานะแต่คือผมมั่นใจอะยังไงผมว่าผมไม่ทิ้งแน่นอนนะฮะคือต้องต้องชนะกูโม้เยอะมากเลยงานเนี้ยโม้เยอะๆจริงๆนะฮะเออ <laughs> มึงต้องชนะนะเว้ยนะเดี๋ยวมาดูกันนะผมเพราะวันที่สี่นี่รู้สึกว่า ฝรั่งเศสนี่จะเตะกับอ่าอะไรนะ ประเทศอะไรอ่ะเยอรมนีนะผมแล้วเรามาดูกันวันที่สี่เนี่ย น้องหมีฝรั่งเศสเราจะชนะไหมถ้าชนะนะฮะ เดี๋ยวเราผมจะแจกเกมดีกว่าเออถ้าเกิดฝรั่งเศสได้แชมป์นะผมผมบอกเลยว่าเดี๋ยวผมจะมาแจกเกมกันใน Garena Talk โอเคปะเออนะเดี๋ยวมาแจกเกมกันวันนี้ก็ไม่มีอะไรละมาทำนายเล่นๆเฉยๆเจอกันใหม่วันหน้านะฮะวันนี้ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนบ๊ายบายเวลเวลเวล ปินปินจุกรูว้าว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 